สนุกเกอร์อาชีพชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี 2563 สนามสุดท้ายรายการ P80 True จันทบุรีคัพ 2020 ที่โรงแรมนิวทเวลลอร์ดจังหวัดจันทบุรี วันนี้เป็นการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศนะครับ แข่งขันระบบ 4 ใน 7 เฟรม คู่แรก ไฟนครนายกบุญยฤทธิ์เกียรติกุล ดีกรีทีมชาติไทยชุดปัจจุบัน พบกับไผ่สากล จงรักบุญรอด นักสอยคิวดาวรุ่งวัย 19 ปี เจ้าของแชมป์เยาวชนประเทศไทยปีล่าสุด โดย 2 เฟรมแรกนะครับไผ่สากลจงรักบุญรอดที่เป็นรองในทุกรูปแบบค่อนข้างที่จะตื่นเต้น ออกคิวไม่ได้ โดนไฟนครนายกนำห่าง 2-0 ก่อนที่จะเรียกสมาธิกลับมาสู่เกมของตนเอง และแซงเอาชนะไป 4-2 เฟรม เข้ารอบชิงชนะเลิศเป็นครั้งแรกในชีวิต และลุ้นสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักสนุกเกอร์คนแรกของประเทศไทย ที่คว้าแชมป์เยาวชน และประชาชนได้ในปีเดียวกัน
ก็เป็นความฝันของผมอีกหนึ่งความฝันเหมือนกันนะครับ ที่เข้ามาชิงแชมป์ ประเทศไทยเนี่ย ฝันเหมือนกันว่าแต่ไม่คิดว่าจะพาถึงรอบนี้ได้นะ เจอแต่มือแข็งๆชนะพี่แจ็คชนะพี่กรณ์มาแชมป์เก่าเนี่ยก็ไม่กดดันแล้วครับพรุ่งนี้ก็ไม่กดดันแล้วเต็มที่
เจอใครก็เราก็เล่นตามสไตล์
เจอใครก็ สไตล์เหมือนเดิมครับ แพ้ชนะไม่เครียด ไม่เสียใจครับ
สำหรับเส้นทางของไผ่สากลจงรักบุญรอด ผ่านเข้าเล่นรอบสุดท้ายในศึกชิงแชมป์ประเทศไทยเป็นหนแรก รอบ 16 คนสุดท้ายชนะแจ็คสระบุรี 4-3 เฟรม รอบ 8 คนสุดท้าย ล้มแชมป์เก่าก่อนนครปฐม 4-3 เฟรมเช่นกัน ขณะที่รอบชิงชนะเลิศจะไปรอพบผู้ชนะระหว่าง นุกสงขลา กิษณัทเลิศสัตยาธรเต็งหนึ่งของรายการกับแมนนครปฐมธนวัฒน์ธิละพงษ์ไพบูลย์นิวัฒน์สุริยะถ่ายภาพเจษฎาเถื่อนเฉย รายงานจากจังหวัดจันทบุรี